ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องเดินสายพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็มีพระมาให้ได้ เลือกรับชมกันอยู่ไม่มากอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับ ก็ยังพอมีมาให้ได้รับชม ให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆอยู่นะครับ ยังไงถ้า พี่ๆ ท่านใดสนใจก็ติดต่อ แอดไลน์กันเข้ามาได้ครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามกันได้ครับพี่ๆอ่ามาเลยครับ องค์แรกนะครับนี่สมเด็จครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ น่าจะเป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ อ่านี่ฮะ เก่าๆนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนนะครับ แอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้ครับพี่ๆอ่านี่ครับ ชมกันเลยครับ แบบนี้เลยนะครับ อ่า นี่นะฮะ เห็นไหมครับกล้องอาจจะเบลอนิดนึงนะพี่ๆต้องขอโทษขออภัยกันด้วยครับ แต่ชอบองค์ไหนก็ทักเข้ามาขอรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ อ่าต่อไปเลยนะครับ ซุ้มกอครับนี่ อ่า ฮะ นี่ฮะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ โทรมาพูดคุยกันก่อนได้ครับพี่พี่อ่า ต่อไปเลยครับพี่ ปิดตายันยุ่งครับ นี่ นี่ฮะ ครับ ดูแล้วชอบองค์ไหนก็ สนใจองค์ไหนก็ โทรมาได้ครับ อ่า ต่อไปเลยครับนี่ครับเป็นหลวงพ่อสุขครับ นี่ เตรียมกรอบพร้อมขึ้นคอนะครับ ให้ลูกให้หลานคล้องได้เลยนะครับหรือจะเป็นเราเองก็ได้ครับพี่พี่ อ่านี่ ฮะ อ่านี่ครับ อยู่ในกรอบนะพี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ อ่านี่ครับ อ่า ต่อไปนะครับ นี่ หลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับพิมพ์เล็กครับ นี่นะฮะ อ่า ถ้าส่องไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะพี่พี่ <laughs> ต่อไปแล้วครับนี่เป็นอีกเหรียญหนึ่งครับหลวงพ่อสุข นี่ ฮะ ครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับ อองค์ต่อไปเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาพี่ๆกันนะครับ อ่านี่ เป็นปิดตาหยดน้ำนะครับ หยดน้ำเล็กนะฮะของหลวงปู่ภูนะครับ นี่ครับนี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งของ ของดีเมืองพิจิตรนะครับ นี่ นะครับ อืม นี่นะฮะ ครับต่อไปแล้วครับ เป็นนางพญาครับพี่พี่ นี่ นี่นะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับพี่ๆอ่านี่นะฮะ นี่เลยนะครับ ผมจะแปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใต้คลิปนะครับ กดเข้ามาได้เลยครับพี่ๆถ้าชอบองค์ไหนนะครับ ช่วงนี้พระได้มาไม่ค่อยเยอะนะครับติดงานครับ วันนี้ก็ลอยกระทงนะครับ อย่าลืมไปลอยกระทงกันนะครับวันนี้ นี่อันนี้เป็นพระรอดนะครับ นี่ฮะเก๋อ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 อย่างนี้นะครับเก่าๆนี่ นะครับ อ่านี่นะฮะ นี่นะครับ ดูแล้วชอบองค์ไหนก็โทรเข้ามากันได้เลยครับพี่ อ่าต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ เป็นหนังกวักครับหนังกวักหลวงพ่อเดิมครับ นี่ นะฮะ นี่นะฮะ ครับ ต่อไปนะครับ นี่หลวงพ่อปานครับ เห็นไหมครับ อ่านี่ฮะหลวงพ่อปานนะฮะ ดูไว้ชอบนะครับพี่พี่นี่ วันนี้อย่าลืมไปลอยกระทงกันด้วยนะครับ แหมไวจริงๆนะครับแป๊บๆปีหนึ่งก็ ลอยกระทงแล้ว อ่านี่นะครับ ต่อไปเลยนะครับ นี่ รูปหล่อหลวงพ่อเคลือบนะครับ อ่านี่ นะฮะ แป๊บนึงนะครับพี่ๆกล้องไม่ชัดนะครับ อ่ะนี่นะฮะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยพี่ๆนี่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะพี่ๆนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ มีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ฮะ นี่เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อเงินวันนี้ก็ได้มาองค์เดียวนะครับ นี่ อ่าฮะนี่ก็เป็นของดีเมืองพิจิตรนะครับ อ่า นะฮะแบบนี้นะครับ นี่ฮะ อ่า ต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับ พี่ๆอ่านี่นะฮะ นี่ฮะ ยังไงก็ฝากพี่ๆกดไลค์กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับนี่ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็คลิก ลิงก์ไลน์กันเข้ามาได้เลยครับมานี่นะฮะ นี่ นี่ครับ อ่า ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับ อี พี ที่เจ็ดนะครับก็มีมาให้ได้รับชมกันเท่านี้นะครับ นี่ยังไงก็อย่าลืมไปลอยกระทงกันนะครับวันนี้ <laughs> แต่ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ ถูกใจองค์ไหนชอบองค์ไหนก็ คลิกลิงก์กันเข้ามาได้นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับพี่ๆครับ อี พี นี้ก็แค่นี้ครับสวัสดีครับ